มหาศาสตราวุธที่ซาตานจะนำเข้ามาควบคุมคนทั้งโลกกำลังมีพลังอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมหาศาสตราวุธนั้นคืออะไรในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษาไปด้วยกัน สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยุคสุดท้ายในคำพยากรณ์ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาเราถูกสอนว่าความมั่นคงทางการเงินคือความมั่นคงที่แท้จริงในชีวิตของเราเราล้วนแล้วแต่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินทองเพื่อที่จะให้เรานั้นมีความมั่นคงในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะปัจจัยสี่ของเราล้วนแล้วแต่พึ่งพาเงินทองไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คืออาหารการกินสิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้เข้าใจว่าชีวิตของเราล้วนแล้วแต่ต้องพึ่งพาเงินทองหากผมบอกว่าวันหนึ่งซาตานและองค์กรของมันจะใช้อำนาจทางการเงินเข้ามาควบคุมคนทั้งโลกท่านจะเชื่อหรือไม่ให้เรามาดูด้วยกันวิวรณ์บทที่สิบสามข้อที่สิบหกและมันยังบังคับทุกคนทั้งคนเล็กน้อยและคนใหญ่โตคนมั่งมีและคนยากจนเสรีชนและทาสให้รับเครื่องหมายไว้ที่มือขวาหรือที่หน้าผากของพวกเขาเพื่อไม่ให้ใครสามารถซื้อหรือขายได้ถ้าหากไม่มีเครื่องหมายที่เป็นชื่อของสัตว์ร้ายหรือเป็นตัวเลขของชื่อมันเมื่อประมาณ สองพัน ปีมาแล้วพระเจ้าได้ทรงสำแดงให้กับอัครทูตยอห์นณเกาะพัตมอสได้เห็นว่าก่อนที่โลกนี้จะสิ้นสุดลงซาตานจะมอบอำนาจให้กับสัตว์ร้ายสองตัวและสัตว์ร้ายสองตัวนั้นจะใช้อำนาจทางการเงินเข้ามาควบคุมคนทั้งโลกใครก็ตามที่ไม่รับเครื่องหมายสัตว์ร้ายนั้นจะต้อง ถูกตัดสิทธิ์จากการซื้อขายในพระธรรมดาเนียลได้ทำให้เราได้เข้าใจว่าเมื่อคำพยากรณ์พูดถึงสัตว์ร้ายนั่นคือสัญลักษณ์ของอาณาจักรหรือประเทศนั่นเองนั่นหมายความว่าก่อนที่โลกนี้จะสิ้นสุดลงก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาจะมีประเทศสองประเทศที่จะมีอำนาจทางการเงินอย่างล้นหลามและไม่เพียงแค่นั้นสองประเทศนี้จะใช้อำนาจทางการเงินเข้ามากดขี่ข่มเหงทุกๆคนและบังคับให้ทุกคนรับเครื่องหมายสัตว์ร้ายไว้ที่หน้าผากหรือไว้ที่มือขวานั่นเองจริงหรือไม่ว่าอำนาจทางการเงินจะสามารถกลายเป็นมหาศาสตราวุธหรืออาวุธสำคัญในมือของซาตานได้ทุกวันนี้เราเริ่มเห็นการใช้อำนาจทางการเงินเข้ามาเป็นอาวุธในการที่จะกดดันอาวุธในการที่จะต่อกรระดับประเทศอาวุธที่จะต่อกรระดับโลกได้อย่างชัดเจนเมื่อเราเห็นสงครามที่เกิดขึ้นที่ระหว่างยูเครนกับรัสเซียเราเห็นทันทีว่ารัสเซียถูกสมาคมโลกแบนทางการเงินในหลายๆอย่างไม่สามารถที่จะซื้อขายได้คนรัสเซียที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกไม่สามารถที่จะเบิกเงินของตัวเองออกมาจากธนาคารได้และประเทศหนึ่งที่ผมอยากที่จะยกตัวอย่างให้กับเราได้เห็นคือประเทศเวเนซุเอลาเป็นประเทศหนึ่งที่มีน้ำมันมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกนี้แต่ประเทศเวเนซุเอลากลับถูกเรียกว่าเป็นประเทศที่ล้มละลายทางการเงินเพราะว่าถูกแบนจากการซื้อขายทุกวันนี้เราเห็นแล้วว่าการเงินได้กลายเป็นอาวุธสำคัญในมือของมหาอำนาจประมาณสิบปีมาแล้วผมไม่สามารถเข้าใจได้ว่าหากว่าเรายังคงมีเงินทองอยู่ในมือใครบ้างที่จะไม่ยอมรับเงินทองของเรา แต่ในทุกวันนี้ในยุคของเราเราเห็นบางสิ่งอย่างที่กำลังเกิดขึ้นมา และกำลังถูกนำเข้ามาเสนอให้กับมนุษย์ทั้งโลก ให้ได้รู้จักนั่นก็คือการ centralize ทางด้านการเงิน หรือว่า CBDC Central Bank digital currency หลายๆประเทศพยายามที่จะผลักดันให้ระบบการเงินกลายเป็นระบบดิจิทัล โดยที่ออกมาเสนอว่าจะได้รับผลประโยชน์อย่างมากมาย สามารถที่จะรู้ว่าการเงินของเราเดินทางไปทางไหนบ้าง สามารถที่จะหยุดการฉ้อโกงได้ สามารถที่จะหยุดการซื้อขายอย่างผิดกฎหมายได้ แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาพร้อมกับความสามารถในการที่จะบังคับใช้ระบบการเงินของเราได้เช่นกัน เมื่อมีการเดินขบวนที่แคนาดา หลายๆคนที่ออกมาเดินเดินขบวนประท้วงที่แคนาดาถูกระงับการเดินเงินทันทีทันใด เพราะว่ามีส่วนร่วมในการเดินขบวนทำให้เราได้เข้าใจว่า ชีวิตของเราเงินทองของเราถึงแม้ว่าเราจะฝากไว้ธนาคาร หากวันหนึ่งเราไม่สามารถที่จะทำตามกฎระเบียบของโลกได้ การเงินของเราจะถูกตัดขาดโดยทันที ตามพระคำในพระธรรมวิวรณ์ได้กล่าวไว้ว่า หากวันหนึ่งเราไม่ยอมรับเครื่องหมายสัตว์ร้าย เราจะถูกตัดสิทธิ์ทางการซื้อขาย และนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างแน่นอน ห้ามรู้ว่าในหนังสือวิญญาณคำพยากรณ์ได้กล่าวไว้ว่าอย่างไร เวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว เวลาที่เราไม่สามารถซื้อขายสิ่งใดๆได้ในไม่ช้าจะมีกฎหมายออกคำสั่งห้ามมิให้ผู้ใดซื้อหรือขายได้ นอกจากผู้ที่มีเครื่องหมายสัตว์ร้าย Testimony Volume ห้า หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ในหนังสือวิญญาณคำพยากรณ์ได้กล่าวไว้ว่า เวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว เวลาที่ใครก็ตามที่ไม่มีเครื่องหมายสัตว์ร้าย จะไม่มีสิทธิ์ซื้อขายได้ หากวันหนึ่งท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อขายได้อีกต่อไป ท่านจะอยู่อย่างไร หากวันหนึ่งท่านไม่สามารถที่เอาเงินของท่านออกมาจากธนาคารได้ ท่านจะอยู่อย่างไร หากวันหนึ่งท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะขายของที่ท่านมีอยู่ในมือให้กับใครได้ ท่านจะอยู่อย่างไร ท่านจะยังคงมั่นคงอยู่กับพระเจ้าหรือไม่ หรือว่าท่านจะยอมรับเครื่องหมายสัตว์ร้าย ในความขัดแย้งอันยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายกับซาตาน บรรดาผู้ที่ภักดีต่อพระเจ้าจะถูกตัดขาดจากการสนับสนุนทุกอย่างของทางโลก เพราะพวกเขาปฏิเสธที่จะฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระเจ้า โดยเชื่อฟังอำนาจทางโลก พวกเขาจะถูกห้ามไม่ให้ซื้อขาย Desire of Ages หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนังสือวิญญาณคำพยากรณ์ได้กล่าวไว้ว่า หากว่าท่านยังคงสัตย์ซื่อกับพระเจ้าจนถึงวินาทีสุดท้าย วันหนึ่งท่านจะถูกตัดขาดจากความสามารถในการซื้อขาย นั่นหมายความว่าอย่างไร เราจะต้องละทิ้งธุรกิจทุกอย่างของเราหรือ เราจะต้องแยกตัวของเราออกจากโลกนี้หรือ เมื่อประมาณ สองพัน ปีมาแล้ว พระเยซูคริสต์ได้สอนให้กับเราว่าเราควรจะทำตัวอย่างไร ในการที่เรารู้ว่าวันหนึ่ง ชีวิตของเราจะไม่สามารถพึ่งพาเงินทองที่เรามีอยู่ในธนาคารได้ มัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สามสิบสาม แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ หก พระเยซูคริสต์ได้สอนให้กับเราว่าให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน แน่นอนเราสามารถที่หาเงินทองบนโลกนี้ได้ แต่อย่าให้การหาเงินทองของเราทำให้เราตัดขาดจากพระเจ้า อย่าให้การหาเงินทองของเราทำให้เราต้องผิดพระบัญญัติของพระเจ้า อย่าให้การหาเงินทองของเราทำให้เราละทิ้งพระเจ้าไป ให้เราเข้ามาแสวงหาพระเจ้าก่อน ให้เราติดตามพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งที่จำเป็นให้กับเรา ในคำพยากรณ์ได้กล่าวชัดเจนว่าวันหนึ่งอำนาจทางการเงินจะกลายเป็นมหาศาสตราวุธในมือของซาตาน เราผู้ที่ยังคงสัตย์ซื่อกับพระเจ้าจะถูกกดขี่ข่มเหง เราผู้ที่ยังคงสัตย์ซื่อกับพระเจ้าจะไม่ยอมรับเครื่องหมายของสัตว์ร้าย นั่นก็คือประเทศสองประเทศ มหาอำนาจสองมหาอำนาจ จะเข้ามามาควบคุมคนทั้งโลก แต่ใครก็ตามที่ยังคงยืนหยัดกับพระเจ้า จะไม่ยอมรับเครื่องหมายสัตว์ร้ายนั้น แล้วเราจะถูกตัดสิทธิ์จากการซื้อขายคำถามก็คือว่าเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เราได้รับเครื่องหมายสัตว์ร้ายนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือท่านจะต้องมีตราของพระเจ้า เราจะมาศึกษาครั้งต่อไปว่า แล้วตราของพระเจ้าคืออะไร เครื่องหมายสัตว์ร้ายคืออะไร เพื่อเราจะได้เตรียมการให้พร้อมกับการที่กำลังจะเกิดขึ้นในยุคของเรา ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังให้กับเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์มากมายสำหรับชีวิตของเรา ขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงสอนให้กับเราได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับคำพยากรณ์ที่ทำให้เราได้เข้าใจว่า เราอย่าได้พึ่งพาความสามารถของตน อย่าได้พึ่งพาเงินทองของตน แต่เราให้แสวงหาพระองค์ก่อน ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสถิตกับเราโดยทุกสิ่งนี้กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน